สวัสดีครับพี่พี่ท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่พี่ในซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอาสไลด์พีนี้เราลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นี่เป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะพี่นะอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สองครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นพระสมเด็จอ่า โพย้อยเพราะว่าเป็นวัดเขาตะเขานะพี่นาเนี่ยรายการที่สาม เนี่ยองค์เนี้ย นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นเหรียญอา หลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรครับผมนี่ รายการที่สี่ครับผมเหรียญนี้ นี่มีเลขโค้ดนะพี่นะสองแปดสองแปดด้วยนะพี่นะโอ้โหเลขสวยด้วยครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยรายการที่ห้า กุมารหลวงพ่อกลวยครับผม รายการที่ห้าแล้วพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นปิดตารายการที่หกครับผมในองค์นี้พร้อมตลับอย่างสวยเลยนะพี่นะเนี่ย องค์นี้รายการที่หกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่แปดครับผม อ่าเป็นปีหนึ่งห้าแล้วพี่นะนี่ ปีหนึ่งห้าครับผม รายการที่แปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดรายการที่เก้า นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม รายการที่สิบเอ็ด เหรียญครูบาศรีวิชัย นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรายการที่สิบสามครับผม อ่าหลวงปู่ทวดอ่าวัดพระโคะครับผม รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะพี่นะนี่วัดพระโคะ รายการที่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรายการที่สิบหกครับผมเป็นเหรียญอายุยืนครับผม หลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคครับผมนี่ รายการที่สิบหก นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่เลี่ยมสามห่วงมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่องค์นี้รายการที่สิบแปดครับผม นี่มีตะกรุดหนึ่งดอกครับผมนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงรายการที่สิบเก้าครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงรายการที่สิบเก้า นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้าต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมนี่จะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอารุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายครับผม รายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ นะครับรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายครับผมนี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อแพรครับผมรายการที่ยี่สิบสามครับผม เป็นเหรียญพระพุทธชินราช หลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบสามครับผม นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยรายการที่ ยี่สิบสี่ครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นมาพระพุทธชินราชรายการที่ยี่สิบห้าอ่าจะเป็นเนื้อพวกเนื้อชินนะพี่นะเนี่ย รายการที่ ยี่สิบห้าครับผม นะครับนี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โตะครับผม รายการที่ยี่สิบหกครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระขุนแผนเนื้อดินรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปดต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นหนุมานหลวงปู่คำบุนะพี่นะปี ห้าสี่ครับผมนี่หลวงปู่คำบุ รายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ หนุมานหลวงปู่คำบุนะพี่นะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะ นี่ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบเป็นกิ่งอ่าชัยวัฒน์ปวเรศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปีสองศูนย์นะโอ้ยฝาลุย <laughs> ปีสองศูนย์ กิ่งหลวงปู่โต๊ะครับผมปีสองศูนย์นี่ครับ นี่กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่สามสิบครับผมสองร้อยบาทครับผมนี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะพี่นะเดี๋ยวใส่ให้ อืมนี่สองร้อยบาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกนไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ